สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เรารีวิวตัวหูฟังนะครับ อันนี้ผมอัดต่อเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเป็นสินค้าของทาง SIGNO อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ของทาง SIGNO นะครับ เป็นตัว GM-962 LANGER นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Macro Gaming Mouse มี 10 โหมดไฟนะ DPI สูงสุดอยู่ที่ 10,000 DPI นะครับ แล้วก็การันตีการกดอยู่ที่ 20 ล้านคลิกนั่นเอง เป็นตัวเมาส์ที่ใช้เซ็นเซอร์ของทาง Pixart PMW3325 เป็นเมาส์ macro นะครับ เป็น RGB 16.8 ล้านสี หรือว่า Full RGB นั่นเอง สินค้าจากทาง SIGNO eSport นะครับ จะมีประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันนะครับ เราบอกกันทุกคลิปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้ากล่องนะครับ ข้างๆกล่อง สำหรับข้างหลังกล่องนะก็จะเป็นสเปคของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ เซนเซอร์เป็นของ Pixart สำหรับ DPI นะครับอยู่ที่ 200 ถึง 10,000 DPI Polling Rate นะครับมี 125 250 500 แล้วก็ 1,000 Button Switch นะครับเป็นตัว Huano Switch สำหรับการกดการันตีการกดอยู่ที่ 20 ล้านคลิก ตัวปุ่มมีทั้งหมด 7 ปุ่ม Backlight เป็น RGB 16.8 ล้านสีหรือว่า Full RGB นั่นเอง Lighting Effect มีทั้งหมด 10 โหมดด้วยกันนะครับ สายเป็นสายไนลอนยาว 1.8 เมตร อันนี้ก็จะเป็นความกว้างความยาวความสูงนะอยู่ที่ 63 คูณ 128 คูณ 40 มิลลิเมตรน้ำหนักของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 80 กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักแบบเบาๆนะ ไม่ได้หนักอะไรนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ แถม macro โปรแกรมนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่ www.signo.com/support นะครับ ตัวกล่องนะครับเราสามารถเปิดดูได้นะครับนี่ แล้วก็จะมีรายละเอียดเป็น RGB นะครับ เป็นเซนเซอร์ แล้วก็เป็นตัวสวิตช์นะครับ มาแกะเลยดีกว่า อันนี้คือแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอตัวเมาส์เนาะ เป็นพลาสติกห่อมาอย่างดีนะครับ อย่างนี้ ข้างในนะครับก็จะมีตัวของพวกใบต่างๆ มีตัวใบคู่มือสติกเกอร์ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเมาส์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเมาส์ GM-962 นะครับ เมาส์นี่ก็ถือว่าจับได้ถนัดมือนะ ดีไซน์ของเขานะครับ จะดูแปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครนะ จะมีตัว Y ขีดข้างตรงนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ มันดูเท่ดีอะ มีสองข้างเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเสียบไฟอะไฟ RGB ก็จะรันตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูของจริงกันนะครับ ว่าเป็นยังไง วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่แข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะสำหรับสายเป็นสายถักยาว 1.8 เมตรนะครับ แล้วก็หัวเป็น USB 2.0 เหมือนจะเคลือบเป็นโกมาให้ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นแล้วก็รีวิวกันต่อดีกว่านะครับ มาดูความสวยงามของตัวไฟกันด้วย ไปกันเลย โอเคผมอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวเมาส์ GM-962 หลังจากที่เราเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ตัวเมาส์จะมีไฟเป็น RGB รันรอบๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวของโลโก้ SIGNO eSport นะครับ ตัวเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ รวมไปถึงตรงที่เป็นตัว Y ตรงข้างๆของตัวเมาส์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นไฟ RGB รันแบบสวยๆเลย มีทั้งหมด 2 ข้างด้วยกันเนาะสำหรับตัวเมาส์นะครับ ผมว่าขนาดของมันกำลังดีนะ จากที่ผมลองจับๆดูนะครับ ก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับ อยู่ในขนาดแบบกลางๆเนาะ ถ้าเกิดเทียบกับเมาส์ตัวเก่าของผมนะครับ ที่เป็นตัว wireless มันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ตัว GM-962 จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ เรื่องน้ำหนักของตัวเมาส์ผมว่าเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ที่เบานะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับมาดูกันที่ข้างล่างของตัวเมาส์กันบ้างนะครับสำหรับข้างล่างของตัวเมาส์ก็จะมีเป็นตัวของวันรับประกันเนาะที่เขาขีดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นพวกโมเดลนะครับแล้วก็ serial number และตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าเป็น backlight switch นะก็เป็นปุ่มไว้สำหรับปรับไฟนั่นเองนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟสีแดงๆออกมานะครับเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่คือตอนนี้เมาส์ติดอยู่นะครับเมาส์ขยับได้แต่ไม่มีไฟสีแดงลอดออกมาละสำหรับปุ่ม backlight switch นะครับถ้าเกิดใครกดแล้วมันไม่เปลี่ยนสีอ่ะ ผมแนะนำให้โหลดตัวโปรแกรม macro มาก่อนเนาะ แล้วก็ลอง apply ดูนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะคือของผมมันกดไม่ได้แล้วผมมาทำตรงนี้นี่ ผมมาเข้าตรงส่วนของโปรแกรม macro ที่เราดาวน์โหลดมานะครับหลังจากนั้นผมก็มากดตรงนี้ เป็น Colorful Streaming นะครับแล้วผมกด apply ไปหนึ่งที สีของตัวเมาส์มันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถกดตรงปุ่มนี้ได้ ถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบผมนะก็แนะนำให้โหลดตัวโปรแกรมมาก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเปลี่ยนสีตรงปุ่มนะครับเราก็สามารถมากดตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงส่วนของโปรแกรมนะครับก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบสีนิ่งๆเอาเป็น สีส้มแล้วกันแล้วก็กด apply ไปนะครับ นี่ คือสีมันสามารถมาเล่นได้ในตัวโปรแกรมก็ได้หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีขาวนะ เป็นเวฟก็ได้นะครับกด apply ไปเมาส์ผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Apex Legends เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเมาส์นะครับเป็นตัว GM-962 นะครับ สำหรับตัวเมาส์นะครับถือว่าไหลลื่นเลยนะครับอันนี้ผมใช้เป็น DPI แบบสูงๆหน่อยนะ เพราะว่าส่วนตัวนะครับเนี่ยถ้าเกิดมือมันจะติดกับตัวขากล้องนะครับขยับไม่ค่อยได้เราเลยใช้แบบ DPI สูงๆแต่ปกติผมก็เล่น DPI สูงๆอยู่แล้วนะครับ แบบขยับน้อยๆไป ถึงไหมเนี่ยถึง โอ้ย โอ้ยไม่ไหว โอ้โห ว่าแล้ว อุ้ยเพื่อนเพื่อนเด็กคนหนึ่งหลุดนะครับที่เรามาเทสเมาส์ เหลือ2คนนะตอนนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรตานี้ถือว่ามาเทสเมาส์แล้วกัน คือเมื่อกี้นะครับเราไป test เมาส์มาในโหมด arcade นะครับ เมื่อกี้เราไปแพ้มาเนาะ <laughs> 2-3 สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับเมื่อกี้สำหรับตัวเมาส์ของ SIGNO eSport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว GM-962 ถือว่าตอบสนองออกมาได้ดีเลยนะครับ เนี่ย การยิงการคลิกอะไรนะครับ ผมว่าโอเคเลยเนี่ย โอเคมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นตัว GM-962 LANGER นั่นเองเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะครับก็บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงนะเป็นเมาส์ราคาหลักร้อยที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะครับพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆคือทำออกมาได้ดีเลยนะเวลาเราเล่นเกมพวก FPS อะไรต่างๆผมรู้สึกว่ามันตามมือเลยนะในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์แล้วก็การกดนะครับที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นดีไซน์ของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับมันจะมีการขีดเป็นรูปตัว Y อยู่ที่ข้างๆของตัวเมาส์อ่ะผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะเรื่องของสีสันนะครับก็คือจัดเต็มเหมือนเดิมตามแบบฉบับของ SIGNO เนาะก็เป็นไฟ RGB รันแบบสวยๆนะครับก็สำหรับตัวเมาส์ตัวนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ลองไปดูกันได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปโอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า